ครับ สวัสดีครับผม Zort Garage นะครับ มากลับมาอีกครั้งกับการ ถอดล้อเพื่อเช็ค Outer และ Inner Tie Rod นะครับผม สำหรับสายรูดนะครับ สายรูด ตัวนี้นะครับผม ตัว ส่วนประกอบของแรคพวงมาลัย อ่าช่างเกียง test เลยครับ อือฮึ ซึ่งปกติแล้วตัว tie rod ตัวนี้จะมีลักษณะของ เอ่อจาระบีด้านใน แล้วก็เป็นแบริ่ง ซึ่งจะหนืดกว่านี้มาก ๆ เลย หลังจากที่คลิปที่แล้วที่ผมได้ได้แสดงไปให้ดูนะครับ ก็คือมันจะแน่นแน่นตัวกว่านี้เยอะเลยณตอนนี้ เออ คลอนไปหมดแล้วครับ เดี๋ยวเราจะทำการถอด เพื่อเช็คตัว แบริ่งด้านในอีกทีหนึ่งนะครับผม แล้วก็อาจจะได้ ถึงเวลาสมควรที่จะต้องเปลี่ยน ตัว inner outer tie rod ก็คือเรียกว่า inner tie rod นะครับ ตัวนี้จะเป็น outer tie rod inner outer tie rod ครับสำหรับ สาเหตุนะครับผม สาเหตุที่ทำการถอดนะครับ ผมมีความรู้สึกว่าตอนที่ ดึงพวงมาลัย ตอนดึงพวงมาลัยเนี่ย มันจะมีอาการวืดวืดอยู่หน่อยนึง ทุกครั้งเลย เวลาพวกพี่ๆมาลองรถผม สัมผัสได้ถึงอาการนี้ เหมือนพวงมาลัยไว อาการเหมือนพวงมาลัยไว แต่เวลา โยก หมายถึงว่าเวลาโยก กึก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  มันจะมีกึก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 มันจะไม่แบบ มันมันมันแหลก มันแหลกอยู่นิดนึงครับผม อันนี้เดี๋ยวลองเปลี่ยนดู แล้วก็เทสกันอีกทีหนึ่งครับ โอเคครับ วิธีการถอดนะครับ ก็จะดึงเอา ยางหุ้มเพลาออก ดูสีของจาระบีนะครับ แล้วก็มีสีแดงๆอยู่ด้วย ซึ่งปกติแล้วจาระบีจะไม่ได้เป็นสีแบบสนิมแบบนี้นะครับ แล้วก็จะมีตัว inner tie rod อยู่ ตัวนี้จะเป็น แบริ่ง แล้วก็ หมุนตัวนี้เพื่อที่จะให้ถอดออกจากตัว แรคพวงมาลัย หลักด้านในครับผม
ไล่แล้วนะ อ่ะ เอาหมุน อืม
อ่าออกมาลูกพ่อออกมา เดี๋ยว มาดูกันครับผมความแตกต่างของตัว Inner Tie Rod นะครับ ช่างเกียง ลูดกลับไป แล้วก็ตัวนี้ของใหม่ของใหม่ตัวที่ผมถือนะครับ แล้วก็ของเก่าตัวที่ช่างเกียงถืออยู่ เนื้อจระบีด้านในเป็นแบบสีขาว โฟกัสได้ไหมเนี่ย ได้ แล้วก็ตัวเก่า ซึ่ง ความให้ตัวอยู่ประมาณนี้ แล้วก็ช่างเกียงถือ ตัวนี้ ไม่ไม่ ไม่เลย ไม่มีความให้ตัวได้เลย อ่ะ เดี๋ยวดูตัวลูกหมากปลายแรคด้วยครับ เทียบลูกหมากปลายแรคของเก่ากับของใหม่ เดี๋ยวช่างเกียง test ให้ดูหน่อยครับ มา นี่คือเหตุผลที่ซอสทาง Zort Garage ต้อง spare part ของพวกนี้เอาไว้นะครับ ช่วงล่าง อันนี้คือของใหม่ที่ช่างเกียงกำลังโยกอยู่นะครับ ครับผมซ้ายขวาหน้าหลังครับ โอเค โยกปุ๊บแล้วอยู่ โยกปุ๊บแล้วอยู่ หน้าหลัง โอเค แล้วก็ตัวเก่าครับผม โยกแล้วเด้งกลับ โยกแล้วเด้งกลับเลยนะครับ แล้วก็ความสูง ของตัวยางหุ้มเพลาก็ต่างกันด้วย ทีนี้ในส่วนของงานครั้งนี้ก็จะทำการเปลี่ยนนะครับ ทั้ง Inner และ Outer Tie Rod นะครับผม ชุด ชุดนี้ราคาไม่เท่าไหร่นะครับ ดีกว่าปล่อยทิ้งไว้นะครับผม ถ้ามีเวลารีบมาทำได้รีบมาทำนะครับสำหรับสายรูดนะครับ ขอบคุณมากครับ ครับผมตอนนี้เราก็ทำการประกอบ Inner Outer ของ Tie Rod เข้าไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่งปกติแล้วถ้าเกิดเราเอ่อทำการติดตั้งเนี่ย ตัวลูกหมากปลายแรคจะต้องถูกยึดกับจุดยึดของลูกหมากปลายแรคตัวนี้นะครับ แต่ตอนนี้เราจะ test ให้ดูก่อนว่าของใหม่ที่เราติดตั้งเข้าไป เพื่อให้ทางพี่ๆได้ดูข้อถึงรู้ถึงข้อแตกต่างนะครับ ว่าของใหม่กับของเก่าลักษณะเป็นยังไงนะครับ แล้วเราถึงระยะที่สมควรเปลี่ยนแล้วหรือยัง อย่างคันนี้ Ford Everest ปี สองพันสิบหก นะครับ เป็น สามจุดสอง Titanium Plus ตัว โฟร์ Wheel มันจะใช้งานมาที่ สามแสน โลแล้วนะครับผม ณ ตอนนี้คือเปลี่ยนของใหม่เข้าไปนะครับ จะมีการต้านๆอยู่นิดหน่อยนะครับ แล้วถ้าปล่อยมันก็ จะลงประมาณนี้ จะไม่จะไม่ลงแบบ กึกกักกึกกักซะทีเดียวนะครับ แล้วก็ตัวลูกหมากปลายแรค ก็จะมีสภาพที่สมบูรณ์ โยกจะยากนะครับผม แล้วก็ อืม นี่ จะไม่ดีดตัวในทันทีเลยนะครับ นั่นคือสภาพที่สมบูรณ์นะครับผม ณ ตอนนี้ ตัวแบริ่งของ ตัวชุดด้านในก็คือ Inner Tie Rod นะครับ ก็จะมีการให้ตัวอยู่แค่ประมาณนี้จะไม่ หลวม ซะทีเดียวครับผม โอเคครับผมเดี๋ยวทำการประกอบแล้วก็จะไปลอง feeling ตอนขับดูอีกทีนึงครับผมขอบคุณมากครับ เรียบร้อยครับผมเป็นอันเสร็จสิ้นครับกับการติดตั้ง Inner และ Outer Tie Rod นะครับ ตอนนี้ก็ขึ้นรถมาสู่กระบวนการ test นะครับ จากการ test เบื้องต้นง่ายๆเลยคือ หมุนพวงมาลัยซ้ายขวานะครับ ดูที่กระจกนะครับผม ล้อจะหมุนตาม นิด หมุนพวงมาลัยโยกซ้ายขวานิดหน่อย ล้อก็โยกตามนิดหน่อยเหมือนกัน จากเดิมนี่คือหมุนไปนิดนึง มันจะยังไม่ทันโยกนะ มันก็จะ delay หรือ lag ไป แล้วก็ต้องข้ามไปจุดจุดหนึ่ง มันก็จะโยกตาม ตอนนี้แค่หมุนปุ๊บ แล้วปล่อย ลองดูนะครับผมจะโยกซ้ายก่อนแล้วขวานะครับ ดูดูที่กระจกนะครับ ซ้าย ขวา ซ้าย ขวา ซ้าย ขวา โอเค นี่ test เบื้องต้นครับ เดี๋ยวไปลองขับกัน ช่วงนี้โควิดระบาดนะครับผมก็ต้องมีเจลล้างมือกันติดรถกันทุกคันนะครับ ขอให้ทุกคนปลอดภัยกับจากโควิดครับผม Ford Everest สามจุดสอง Titanium Plus นะครับ ไมล์สองพันสิบหก นะครับ ปี สองพันสิบหก ย้ำว่าปี สองพันสิบหก ก็ใช้วิ่งไปทั้งหมด สามแสนหกพันเจ็ดร้อยหกสิบแปด กิโลเมตรครับ เดี๋ยวขออนุญาตคาด safety belt จะดังไหม ถ้าไม่ดังก็ไม่คาดอะไม่มีแหลกนะครับ จากความเอาเรียกว่าความรู้สึกแล้วกัน ความรู้สึกเดิมก่อนทำและหลังทำจะรู้สึกได้ก็ต่อเมื่อคนที่ขับประจำกับรถคันนั้นๆ หรือที่เป็นเจ้าของรถเท่านั้นเองนะครับ ที่จะวัดได้ครับ เพราะฉะนั้นยากจริงๆ ที่จะบอกได้ว่า เอ่อเมื่อไหร่เปลี่ยนเมื่อไหร่ควรจะ
Wish you a pleasant journey.
maintenance เมื่อไหร่ควรจะต้องดูแลมันนะครับมีการถอดแร็คนะครับ ก็จะต้องตั้งศูนย์นะครับผม ที่ร้านจะมีเฉพาะอะไหล่นะฮะ มีเฉพาะอะไหล่แล้วก็พร้อมติดตั้งนะครับ จะไม่มีเครื่องตั้งศูนย์ครับผม เดี๋ยวเราจะยูเทิร์นแยกนี้ เบลก่อนครับ เส้นนี้รถซิ่งเยอะต้องระวังกันนิดนึงนะครับผมมาที่โอ อืม โยกตามเลยครับ พวงมาลัยโยกนิดนึงก็ รถก็โยกเลย ไม่มีแรงครับ สำหรับรถที่ใช้งานไปถึงแสนแสนกิโลนะครับผมแล้วก็ใช้ลุย ประมาณสัก สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของการใช้ชีวิตในชีวิตประจำวันครับ ลุยนี่คือลุยขึ้นเขากระโจมเขาปาน้อย แต่ก็นับครั้งได้ไม่ได้บ่อยหรือเยอะจนเกินทุกๆอาทิตย์นะครับ อืมพวงมาลัยดีครับ ขอเชิญนะครับผมพี่ๆเชิญพี่ๆนะครับดูแลรักษารถกันนะครับผม เพื่อการใช้งานที่ ยาวนาน ของ Ford Everest ครับ ขอบพระคุณครับผม